สเปคศูนย์เบอร์สามสิบ
ครับ ทีเนี้ยครับเอ่อบางทีเครื่องยนต์เกิดเกิดการสึกหรอ
ครับ
ครับเอ่อภาษาชาวบ้านเครื่องหลวม ระหว่างแหวนสูบกับกระบอกสูบเริ่มมีระยะห่าง
ระยะห่าง clearance มากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับกลายเป็นว่าเราต้องขยับเบอร์น้ำมันให้หนืดขึ้นเพื่อว่าความหนืดของน้ำมันที่เพิ่มขึ้นมันจะไปเคลือบผิวให้มันหนาผิวที่มันมีความห่างให้มันหนาขึ้น
อ่า ครับ
กำลังอัดเล็ดลอด น้อยลง
รถก็จะมีกำลังมากขึ้น
กลายเป็น ใช่ครับแต่ถ้าแบบรถ สมบูรณ์แบบเอ่อการสึกหรอของกระบอกสูบแหวนสูบไม่ได้เยอะมากครับก็ใช้เบอร์สามสิบ
เบอร์สามสิบก็ได้
ไม่ได้ แล้วก็เอ่อคืออย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งคือบางที คุณภาพน้ำมัน ไม่ดีคือ ปกติเราเติมเอ่อ ตอนเราวิ่งอ่ะค่าความหนืดเท่ากับเบอร์สามสิบเนาะ
พอร้อนใช่ไหม
พอมันร้อนนะครับมันเหลว
มันจะเหลือน้อยกว่านั้น
กลายเป็นว่าความหนืดมันจะน้อยลง
อ่า
ถ้าคุณภาพน้ำมันเครื่องไม่ดีมันก็จะแปรผันตาม
ความร้อนที่เพิ่มขึ้น
ความร้อนเพิ่มขึ้นมากหน่อย
ทำให้เครื่องหลวมเร็วขึ้นช่วงนั้น
ใช่ครับการสึกหรอเอ่อการหล่อลื่นก็แย่ลงเนาะแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพอ่ะเอ่อมันจะก็รักษาความหนืดให้คงอยู่
อ่า ครับ ครับ
อย่างนั้น
ซึ่งไอ้ศูนย์สี่ศูนย์มันแพงกว่ากันประมาณพันหนึ่งก็
ใช่ แล้วก็อย่างอย่างบางที เขาเปลี่ยนไปเติมสี่สิบเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มั่นใจคุณภาพน้ำมันเครื่องเผื่อว่ามันร้อนมันอาจจะลงมาเหลือใกล้ๆเบอร์สามสิบอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นอย่างนั้นไป
อ่า ครับ
แต่ถ้าแบบตอนเราเติมเบอร์หนึ่งขึ้น สตาร์ทออกบ้านตอนเช้าอาจจะรู้สึกว่ามันรู้สึกหนืดหนืดรถไม่ไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่จะเป็นอย่างนั้น
อ่าใช่ครับ อีกคันหนึ่งอ่ะผมเคยเอาสิบสี่สิบของซิกมาเติมตัวนั้นมันเครื่องสองพันห้าเลขไมล์สองแสนกว่า
ครับ
รู้สึกกินน้ำมันมากเลยเหยียบไม่ออก
ครับ
เอาโอเมก้ามาใส่ช่วยเออค่อยชั่วเลย
อืม
ลื่นๆขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ก็จะมีที่ที่ถึง
ซิกตัวไหนว่าสิบสี่สิบ
ตัว
นี่ครับ
เอ็กซ์ เก้าพัน
ได้เลยครับรู้สึก รู้สึกว่าเอ้ย
แต่ถ้าสังเกตถ้าแบบเครื่องหลวมครับก็ดูถ้า
ไม่ค่อย น้ำมันหายใช่ไหม
ถ้าใช่ครับน้ำมันเครื่องมันจะหายไป
แต่ตัวนั้นก็ยังไม่หายเลยนะระหว่างหมื่นโลนะไม่ต้องเติมเลยไม่ต้องเติมเลยไม่ตกการวัดด้วย
ครับ
ยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่เลยครับ แต่ก็ แต่ก็อยากลองเบอร์สี่สิบมันมันคงจะไม่หนืดเกินไปหรอกมั้งศูนย์สี่สิบเพราะเบอร์ล่างมันศูนย์ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เหนือเกินไปครับใช้ได้ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเทียบกับ
เออ เบอร์เลขข้างหน้าไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามันเป็นอุณหภูมิค่าความเหนือที่อุณหภูมิค่าติดลบ
อุณหภูมิ ถ้าเย็นใช่ไหมอากาศเย็น
ใช่ครับแต่แต่แต่บ้านเรามัน
มันร้อนอยู่แล้ว
แค่ สิบ W ก็เหลือๆเพียงแต่ว่า ถ้าเป็น สิบ W ขึ้นไปอ่ะมันจะกลายว่าเป็นกึ่งสังเคราะห์
ครับ
แต่ถ้าเป็น ห้า W ต่ำลงมาส่วนใหญ่จะเป็นสังเคราะห์ลอยใช่
มันก็คือสังเคราะห์แท้ ครับ
ประมาณนั้น
แล้วเทียบได้ไหมครับสมมติห้าสี่สิบอันเนี้ยกับศูนย์สี่สิบของเชล ในความรู้สึกของพี่ในฐานะประสบการณ์
มัน ผมไม่เคยขึ้นวัดเกณฑ์แรงม้าครับว่ามัน
ไม่เคยเทียบ
มันเรารู้สึกไปเองหรือว่ามันลด
อ่า
มันมีความแตกต่างของกำลังรถจริงๆไม่เคย
อ่า ครับ ผมก็เห็นเขาเคลมไว้ว่ามันจะประหยัดน้ำมันลงสามสามเปอร์เซ็นต์ไอ้สามเปอร์เซ็นต์ผมก็คำนวณในหมื่นโลมันก็ประมาณพันหนึ่ง
ครับ
แต่ราคาที่ต่างกันไปพันหนึ่งอะลองก็ลอง ใจก็ไม่อยากกลัวมันจะหนืดเกินไปด้วยซ้ำไป
ยังไม่ ไม่เคยวิจัยครับว่าค่าความหนืดทำให้
ประหยัดน้ำมัน
อ่า อัตราเร่งมันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือเปล่า
แต่มีครั้งหนึ่งที่ ตัวนั้นเป็นตัวดีแม็กปีศูนย์ห้าเครื่องสองพันห้าเกียร์ธรรมดา ขับรถตามงานบวชเนี่ยแห่นาคอะ
ครับ
ร้อนมากร้อนจนแอร์ไม่เย็น เขาบอกว่าเครื่องมันร้อนจัดเครื่องมันหลวมมากอะไรไม่รู้นะ
อืม ครับ
ให้เปลี่ยนเป็นเบอร์นี้สิบห้าสี่สิบ ใช้ไปปุ๊บไม่เท่าไรผมต้องถ่ายทิ้งเลย หนืดรถวิ่งหายไปยี่สิบเลย
อื
<laughs> จากวิ่งได้ร้อยหกเหลือร้อยสี่
ม ครับ
รถไปไม่ไหว ถ่ายทิ้งเลยครับ <laughs> สิบห้าสี่สิบก็เลยเออหันลงมาใช้แค่สิบสี่สิบ
เห็นผลเลย เห็นผลลัพธ์ว่ามันแย่ลงเลย
แล้วก็ ใช่ครับ ความเร็วไปรถมันอืดๆอยู่แล้วใส่ล้อใหญ่รถปีศูนย์ห้านั้นเลขไมล์สองแสนกว่าเงี้ยแบบโอ้โหจากร้อยหกสิบเหลือร้อยสี่สิบ
ครับครับ อืม
มันใส่ล้อใหญ่ไอ้เลขไมล์หน้าจอถ้าร้อยยี่สิบไอ้ถ้าร้อยเดียวเนี่ย จี พี เอส จะร้อยยี่สิบแล้ว
ครับ
ไอ้ร้อยไอ้ไอ้ร้อยหกสิบมันก็อาจจะมากกว่านั้นสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
แต่แบบมันหายไปยี่สิบเลยอะ
อืม
<laughs> ที่เคยเจอนะครับ ก็เลยไม่ใช้เลยสิบห้าสี่สิบ
เออเดี๋ยวผมเช็คไฟ
ครับ
ครับเราประมาณประมาณครึ่งชั่วโมง ยี่สิบสามนาที
พี่อันนี้ออยเกียร์ออโต้ใช่ไหม
ครับ แต่อันนี้เป็น รุ่นเก่าครับรุ่นใหม่ต้องสายตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องความร้อน
ทนความร้อนไม่ไหว
ใช้ไม่ทนใช้แล้วมันแข็งต่อ
อ๋อ อ๋อครับ
ต้องเปลี่ยนสายเป็นของปาร์เกอร์เมตรละพัน
เม็ดละพัน และตัวออย
อันนี้ยังแต่งตัวอ่ะออยอะใช้ได้แต่ออยผม
ตัว ออยใช้ได้
จะแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวบางหน่อย ของเฮเดน ตัวนี้ลมมันผ่านได้ยากมันไม่ flow
ลมผ่านยาก
ขับความเร็วต่ำอาจจะระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดี
ไม่ไม่ดีเท่าเดิม
เป็นสายเข้าสายทั่วไปเออดีกว่าเดิมอยู่แล้วครับแต่เพียงแต่ว่า
ดีกว่าเดิม
มันมี flow ที่ดีกว่านี้
อ๋อครับ และชุดที่พี่ว่าคือผมก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ายังจำจำเป็นต้องใช้เลยไหมจำเป็นต้องใส่เลยไหมมันเหมือนเป็นการบำรุงเกียร์เฉยๆใช่ไหม
ถ้า เอ่อ คือความร้อนของน้ำมันเกียร์ที่เพิ่มขึ้นมีผลต่ออายุ ของน้ำมันเกียร์ อย่างสมมุติว่ารถเราไม่มี
ครับ
oil เราอาจจะแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ไวขึ้น ก็ชดเชยกันได้ครับ
อ่า ครับ แล้วทางเอาชุดที่พี่ว่า
ตัวนั้น
เท่าไหร่
เอ่อผมยังผมพอดีผมจะทำเป็นชุดของฟอร์ดครับยังออกแบบตัวอะแดปเตอร์ อยู่แต่รถทั่วไปอย่างดีเหมือนมันน่าจะ
ไม่จำเป็นใช่ไหม
มันเป็นสายรู้สึกจะเป็นสายน้ำมันก็ติดตั้งได้อยู่ พอดีของตัวนั้นมัน มันไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอ่ะมันมาจากอเมริกา
<laughs>
ก็ต้องหาคนนำเข้ามามันราคามันเลยสูง
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้เปิด เปิดรับติดตั้ง
ครับ คิดอยู่เหมือนกันว่าจะ
ก็
อยากอยากจะใส่
ใส่ก็ดีครับไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราวิ่งแบบวิ่งทางเรียบไม่ได้แบบ
<laughs> ครับ
ขึ้นเขาทุกวันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่
ก็นานๆทีว่าอย่างวันเนี้ยตอนที่หาพี่น่ะกำลังลงจากดอยสุเทพดูที่กว่าจะมาถึง
ครับ ถ้าวิ่งทางเรียบมันก็ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ขึ้น หม้อน้ำมันก็ระบายทันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ครับ
พอรถรถพวกนี้มันเอาไปน้ำมันเกียร์ไปเปลี่ยนแผงว่าน้ำ
ครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ให้มัน
ใช่
<laughs> ครับ อืม
เนี่ยแบบ รถใช้ในกรุงเทพอะสุดท้ายแล้วลมไม่ผ่านมันก็ร้อนอยู่ดี
ไม่สมควรร้อนกว่าเดิมอบอ้าว
นะถ้าแบบ ชีวิตประจำวันอยู่แต่ในเมืองรถติดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วถ้าจะติดอะไรกลายเป็นว่าต้องใส่พัดลมให้เขาเพิ่มเพื่อดูดอากาศรถติด
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีพัดลมก็กลายว่าเหมือนไม่ได้ใส่เกียร์ก็ร้อนอยู่ดี
ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ใช่เพราะว่ารถมันลมไม่ปะทะ
ใช่ถ้าวิ่งทางไกล
มีทางไกลขึ้นเขาลงห้วยเนี่ย
มันก็ลมปะทะมันก็ระบายได้ดีกว่าอยู่ในหม้อน้ำ
ใช่ ใช่ครับใช่
อ่าครับ อ่า อันนี้ก็เลขไมล์เพิ่งสองหมื่น ใส่น้ำมันศูนย์ตลอดเข้าศูนย์สามปีเพิ่งได้สองหมื่นหกเอง
อืม
มันควรจะเท่าไหร่มันควรจะ หกหมื่นได้แล้วมั้ง
ปี
หกรอบนะสามปีปีละสองรอบรอบละหมื่นโล
วิ่งน้อย
ก่อนมาเขาก็กลัว กลัวจะหมดมัน มันน่าจะหมดประกันวันที่ยี่สิบสอง แต่ก็
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ไปสนใจแล้วนะครับก็ อุดอีที่ทำมาคือมีแค่อุด อี จี อาร์ กับ remap เท่านั้นเอง
อืม
ท่อก็ไม่ได้ใส่นะครับเออพูดถึงท่อท่อมันจะช่วยให้มันแรงขึ้นบ้างได้ไหม คือตอนเนี้ยถ้า
อยู่ที่สูตรภาคกลางครับ
ถ้า ส่วนภาคกลาง
ภาคกลางแต่ละร้านว่า แต่ร้านส่วนใหญ่เขาก็โฆษณาว่าท่อเขาดี
สูตรภาคกลาง ทุกร้านก็บอกตัวเองดีหมด
ใช่ครับอยู่ที่เราใส่แล้วมันดีจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
อ่าครับ ดีจริงไหม
แต่ท่อเกียร์ออโต้มันท่อโล่งไม่ได้ครับยังไงมันก็ต้องอั้นนิดนึง
เยอะ ครับ ครับ
ไม่งั้นเกียร์
ผมเคยลองแล้วครับ
เกียร์มัน
ก็บอกโลงเกียร์ออโต้อีตัวอีคันนั้นอะตัวสามพันนั่นนะ ปีสิบสองนั่นนะวีคอร์สเขาบอกถ้าโล่งถ้าทำเขาบอกเขาบอกก็ฟังเขาไงก็ไปตัดพัก วิ่ง top speed ได้แค่ร้อยห้าสิบ จากร้อยแปดสิบเหลือแค่ร้อยห้าสิบ
ไม่วิ่งไม่ดีท่อโล่ง
หายไปเลย <laughs> อันนี้เอาใส่เข้าเหมือนเดิม
แต่ทีนี้ แต่ทีนี้แบบสูตรของแต่ละร้านก็ต้องหาว่า ต้องโล่งต้องโล่งมากโล่งน้อยขนาดไหนรถจะวิ่งออกมาดีอะไร
อ่า ครับ
บางข้อบางที่ใส่ออกมาขับออกร้านรู้สึกเลยก็มี
แนะนำได้ไหมครับ
แนะนำไม่ได้ไม่ไม่เคยลองไม่ไม่ไม่เคยมีลูกค้ามาบอกกล่าวให้ฟังหรอกว่าเอ้ยผมไปทำร้านท่อนี้มา
อ่า ปิดกับปิด